Calling out Mayday.
โอเคครับก็กราบสวัสดีเพื่อนทุกคนชาว DT biker นะครับวันนี้เราจะไปเที่ยวกันอีกแล้วครับเป็นทริปเล็กๆใกล้ๆนะครับ เราจะไปเที่ยวน้ำตกกวางโจวกันนะท่านผู้ชม วันนี้เราก็จะไปดูมุมมองของสี่สูบบ้างนะครับเสียงหวานๆนุ่มๆอ่ะท่านผู้ชม วันนี้ไปกันแค่สี่คันนะครับมีน้องขี่รถของผมไปหนึ่งคันนะครับ น้องในกลุ่มผมก็เอา ซี บี ไปนะครับ ว่าน้องเขาเอารถไปลงแคมป์นะ ผมก็เลยต้องให้น้องขี่รถไปเพราะว่า น้องแกไม่มีรถไปครับเนี่ยแกอยากไป
Okay.
น้องนายครับน้องนายสายหนึ่งเวฟร้อยสิบสีแดงครับ ผมว่าวันนี้ผมก็จะคุมท้ายถ่ายถ่ายคลิปนะครับท่านผู้ชม ก็มีน้องปอน้องปอพี่เดีย แล้วน้องนายแล้วก็ผมนะครับสี่คนวันนี้ผมเอาหกห้าศูนย์ไปนะครับ มามาดูมุมมองของสี่สูบบ้างนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจะไปหาอะไรกินกันน้ำตกกวางโจวหนองยะป่องครับทริปนี้ก็ประมาณสี่สิบโลนะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นน้องปอครับ น้องปอ วันนี้อันนี้น้องนายครับน้องนายขี่รถผมครับวันนี้นี่ยังรอ เปิดหน้าดิน้อง ไปไหนกันนะ ไปไหนกันนะน้อง นี่ไปหาหมอนวดอีกแล้ว นี่พี่เดียครับพี่เดีย X-Max ไปนะครับ นี่น่าจะโดนค่ามันเป็นสองร้อยนะคันนี้แดกน้ำมันขี้ค่าเลยสี่สูบ ชิวๆขี่กันชิวๆนะ ทางโค้งอ่ะพี่เดียก็ แซงไว้ ผมไม่อยากเทโค้งมากยางไม่ดีเอามาขี่เล่นๆสนุกกระตุกเฉยๆสี่สูบให้ท่านผู้ชมฟังเสียง นุ่มๆกันนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวว่าไงเดี๋ยวไปเจอบนเส้นทางครับท่านผู้ชมตอนนี้ขอตัวขี่รถก่อนซอยแคบๆต้องขี่อย่างระมัดระวังนะครับ โอเคนะครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็ขึ้นถนนใหญ่นะครับ กำลังออกเดินทางไปน้ำตกกวางโจวระยะทางก็ประมาณสี่สิบกิโลเมตรนะครับไปเส้นหนองยะป่องนะถนนสวย โอ้ย ร้อนขานะครับถ้าว่าเป็นสี่สูบอะร้อนขามากอะ แต่หกห้าศูนย์ก็ขี่กำลังดีนะไปทริปอะกำลังมันเหลือดี แต่ว่าเน้นแค่ว่าสี่สูบนะครับตอนนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์นะครับท่านผู้ชม พูดถึง feel สี่สูบนะครับท่านผู้ชม แต่ว่า feel เวฟก็จะเป็น feel ประหยัด นี่ก็จะเป็นน้องปอนะครับ น้องปอหกห้าศูนย์ เอ้ยอันนี้ขี่รถผมอย่างที่อ่ะบอกเลย ข้างหน้านู่นเป็นพี่เดียผมขี้เกียจขี่ไปถ่าย เกียจเร่งเครื่องน้ำมันหมด <laughs> ไอ้เหี้ยขี่แรกหมดอย่างไวอ่ะออกเลย น่าจะหมดเกลี้ยงนะครับสองขีดหมดเลยขากลับน่าจะโดนเพิ่มค่าน้ำมัน น้ำมันแพงอะช่วงเนี้ย นี่เป็นน้องนายนะครับเวฟร้อยยี่ห้า รถไม่มีกระจกหลังก็จะลำบากนะท่านผู้ชมมองไม่เห็น จริง มองไม่เห็นคนข้างหลัง ดึงหน่อยดึงหน่อยให้มันตึงให้มันตึง ขีดแรกหมดยังไวไอ้เหี้ย ตอนนี้เราก็เดินทางกำลังไปหนองทางหนองยาป้องอะ วิวสวยมากนะครับท่านผู้ชม วิวสวยอากาศดีไม่ร้อนมากแต่ว่ามือดำแน่นอนลืมเอาถุงมือมา วิวสวยมากวิวเขานะครับท่านผู้ชม ขี่เรื่อยๆนะเพราะว่าเวฟมาด้วยเราไม่ได้ขี่ไวขนาดนั้นเรา แค่อยากมาเที่ยวชมบรรยากาศเฉยๆนะครับไม่ไม่ได้แบบมาแว้นหรือว่ามาอะไร เป้าหมายของเราคือเที่ยวนะ นี่วิวสวยมากเลย เดี๋ยวไปเจอกันวิวเขานะครับท่านผู้ชม อืม โอ้ยแรปเตอร์ว่ะ ฟอร์ดสองคันเลย โอ้ยวิวเขาแม่งยังสวยอะบอกเลย น้ำตกกวางโจวก็จะมีของขายอยู่ข้างใน เป็นพวก อาหารพื้นบ้านสินค้าโอท็อปอะไรประมาณนี้ครับท่านผู้ชม ของกินนะ มีน้ำตกอยู่ข้างในเลย เราก็จะไปชมธรรมชาติกันครับ ก็ขี่สบายนะครับใน feel สี่สูบอะผมว่าถ้าขี่เอามาขี่เล่นวันนี้ ราคาก็ตกอยู่ประมาณแสนห้าแสนเจ็ดแสนแปดก็เอามาขี่ได้นะครับคันนี้ ไม่ได้น่าเกลียดอะไรเท่าไหร่
Okay.
ทีแรกล่มตรงนู้นว่าจะถ่ายล่มตรงนู้นเนอะ ตรงนี้ก็ได้นะ ถ่ายรูปปะ ไหนว่าใช่รถผมไหมพี่ผมเซ็งมากเลยถ้าว่าเป็นรถผมอะป่านนี้สวยไปแล้ว ลงตอรี่ก็ได้อะ
Two thousand years.
นี่เราก็ใกล้ถึงน้ำตกกวางโจวแล้วนะท่านผู้ชม ระวังโค้งกันนะเด็กๆ โคตรสวย แม่งอากาศอย่างดีอ่ะ ขี่รถสบายๆวันเสาร์ เมื่อเล่นเล่นทำไปเล่น <laughs> ทำอะไรข้างหน้าฮะ นี่ยางดีๆผมเทโค้งติดพื้นเลยนะ มาร์คมาร์เกรสอะโถ่เอ้ยยังยังร้องอะ เดี๋ยวเจอตาลมาร์เกรส เอาไม่ใช่นะตาลดีทีไบเกอร์ เล่นโค้งกันมันเลยนะกูเล่นไม่ได้อยู่คนเดียวไอ้เหี้ย เวฟผมก็เล่นไม่ได้นะยางจะหมดดอกกันน้องนายเดี๋ยวรถกูฟ้าม ให้ขี่มาเพราะว่ารถรถน้องเขาไปลงแคมป์
Okay.
โชคดีจัด ก็ถือว่านุ่มนะ ซับ ซับได้ดีก็เหมาะสำหรับสี่สูบอะท่านผู้ชม บักแซมเต็มนะบักแซม อย่ามาเกะกะนะบักแซมกูบอกเลยว่ากูตามจริงๆนะ กูก็เจ็บด้วย <laughs> โอ้ย เดี๋ยวมาเจอกันที่น้ำตกกวางโจวแล้วกันท่านผู้ชมโอเค
ก็เดิน เดี๋ยวมอเตอร์ไซค์จอดแทรกข้างๆนี้ได้เลย น้ำตกไม่ใหญ่ส่วนมากจะเน้นตลาดนะคะ
ผลเท่าไหร่พี่เดีย ยี่สิบห้าบาท ไปกันเถอะ ไปกี่กี่สบายไหมครับกี่สบายไหมครับ เราขอกันด้วยนะเด็กๆ ตอนนี้ก็ลงมาถึงตลาดน้ำ น้ำตกกวางโจวนะครับอันนี้หัวทิพย์นะครับ เดี๋ยวเราไป เดินกันไปข้างในอะ เราขอดิลูกพี่
โอเคครับกราบสวัสดี ชาว ชาวอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน
ดีทีพิกกี้
ตอนนี้เราก็ถึงตลาดน้ำกวางโจวนะครับ
ซิมทำงานไม่ได้เลยนะครับไม่มีสัญญาณ
เออก็เป็นตลาดน้ำที่อยู่ กลางป่าอำเภอหนองยะป้องจังหวัดเพชรบุรีนะครับก็ ประมาณนี้แล้วกันให้ดูภาพ
เฮีย แบบดิฟ
นี่นะครับข้างในก็มีของขายนะครับ
นะครับน้ำตาลสดเพชรบุรี
น้ำตาลสดแดงเพชรบุรีครับ หวานเจี๊ยบ เอาไข่ปิ้ง ของไม่แพงนะครับห้าบาทสิบบาท นี่ขนมอะไรวะขนมตาล
เนี่ยคลิปคลิปหนึ่งพอดีเลย
อืม นี่นะครับ ทางเข้า ตลาดน้ำกลางป่า บนน้ำตกกวางโจว Let's go
เข้าน้ำต้องเข้าน้ำต้อง
นี่ครับ ลงทางนี้ไหมตรงนี้ ตรงนี้
ไปตรงไหนตรงไหนโอ้ย ไปเดินทะลุ ตอนนี้เรามาเช้ามาก
อืมอืม
ยังน้อยอยู่ ตรงไหน
เดินไปเรื่อยๆเดินดู ข้างในก็มีของขายนะครับ ผัดไทยม้ง
ไทย กระโดดตีขาลงน้ำเลยใช่ไหม ไม่เห็นเลยอ่ะ
มันจะมีเต็นท์ให้นั่งเลย นั่งซื้อ ใช่ แต่ว่าเราก็ซื้อของมานั่งได้เลยตรงไหนก็ได้
อืมอยากนั่งไหนก็นั่ง
อืม
โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็กำลังเตรียมตัว ซื้อผัดไทยหาอะไรกินกันก่อนนะ นะจ๊ะนะจ๊ะ นี่มากับน้องนายร้อยยี่ห้าสีเอ้ยร้อยสิบสีแดงครับ
แต่รถไม่มาครับ
แล้วก็น้องปอ สุดหล่อครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศเดี๋ยวเราก็น่านั่งกินตรงเนี้ย อืมนั่งกินหอยทอดหอยทอดหมู
เช้าอยู่เย็นค่อยกิน
อืมอันนี้เรามาเช้ากันเกินครับวันนี้ก็ยังแบบไม่พร้อมอะไรเท่าไหร่
ราคามันดี
เฮ้ยซื้อเนี่ย
อะไร
เรือโค้กโอง ทางโค้กเลยลูกพี่ แม่ค้ามาแล้วแต่งชุดไทยเลยครับท่านผู้ชม
เท่
แม่ค้าน่ารักมากเลยมุงมิ้งครับ เอาโค้กเอาโค้กหน่อยครับ เอาหมดเลยปะสี่คนเลยปะ สี่เอาปะ สี่แก้วสี่แก้วโค้กสี่แก้ว
อันนั้นอะไร
คนก็เริ่มทยอยมาแล้วนะครับตอนนี้เราก็มาประมาณ นี้สี่เพิ่งสี่โมงเช้านะคนยังน้อยอยู่ ยังไม่เยอะมาก ของกินก็จะ เรทราคาไม่แพงมากนะครับ อันนี้แม่ค้า
君の虜になってしまばきっとこの夏は
พายเรือมากี่ปีแล้วครับ
Two thousand years.
โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ อาหารมาแล้วครับ ผัดไทยครับผัดไทยหมู น่ากินมากนะครับมีเกี๊ยววางข้างบนด้วย สองอย่าง พี่ครูทำพี่ครูเลย โคกสี่แก้ว เมื่อกี้มีซูเปอร์แมนด้วยนะท่านผู้ชม ตรงใต้ นู่นขายน้ำแข็งใสอยู่ทางนู้น ขโมยโล่กัปตันมาด้วยนะท่านผู้ชม นี่เขาตรงมาเวลเลิกจ้างครับต้องมาขายน้ำแข็งใส
เลิกจ้างขายผัดไทย
ตายเลยวันนี้แล้วไปไหนมาครับท่านผู้ชม
กล้วยปิ้งครับ
สั่งไว้แล้วเหรอ เราเข้าไปหิ้วกันนะครับท่านผู้ชม ทำอะไรอะหนู โอ้ยยังเท่อันนี้กล้วยปิ้งมาอันนี้สั่งผัดไทยมาครับ อันนี้เราก็พักรับประทานอาหารอยู่รออีกสองอันนะครับ งบก็ อร่อยไหม ก็ประมาณหนึ่งร้อยบาทนะครับคนละหนึ่งร้อยบาทโดยประมาณ อิ่มแป้เหมือนแม่ป้อนอะไรประมาณนั้นอะ ใช่ปะ ใช่ปะ
Two thousand years.
ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางกลับนะครับท่านผู้ชม นี่ก็จะมีนักท่องเที่ยวนะครับมาถ่ายรูปกันนะครับตอนนี้เรา ทานรับรับประทานอาหารเรียบร้อยแล้วนะกำลังจะกลับเดี๋ยวถ่ายรูปกันหน่อยนิดนึง อันนี้คนน่ารักนะครับ